เอาทายบ่ล่ะหั่นเบิ่งดู
ใช่
เอา
เลขขึ้นบ่
ขึ้นแล้วเนาะ เอาสวัสดีทั้งสองช่องเลยนะคะเนี่ย
อืม น้องตัวพาวทายทำเลย
มื้อนี้แพ้วถือกล้องให้ป้าถอน พากันมาลงมาบุงว่าซั่นหม้องนี้เพิ่นเอิ้นว่าบุง
เอิ้นว่าบุง
อันผู้ลางคนน่ะเอาดากเลยเด้อ
อันนี้ก็บุงน้อย นี่บุงใหญ่
มี มีบุงน้อยบุงใหญ่
บุงน้อยนี่บ่ผักมันสิอยู่ลุ่มๆพุ่นน่ะ
เออ บ่ไกลเด้อค่ะบ่ไกลจากบ้านป้าถอน
เคยเห็นอยู่ว่าผักขมนะคนกรุงเทพนะเนี่ย
ค่ะ
ผักขมนะเนี่ย
ผักขม ผักขมผักขมที่เรากินเมื่อคืนนี่
ถ้าโตกว่านี้มันก็เป็นหนามตอนนี้มันยังไม่ได้เป็นหนามเลยตอนนี้กำลังสวย
จ้ะ
ค่ะไปกำลังน้ำหนึ่งเลย
อืมล้างแล้วก็นึ่งเลยเนาะ
อันนี้นะคะมันเป็นหนามก็ต้องเอาหนามออกได้ทางงานหนามมันสิปากปากเฮา
จ้ะ
อืม
เนี่ย
อืม
บงปากกันยากแล้ว
บงปากเลย
แซ่บเถอะเด้อคันได้มาอยู่บ้านเฮาเฮาก็สิกินแบบนี้ล่ะ
จ้ะ
ปีปีมาถ้าช่วงหนาเดือนสิบเอ็ดสิบสองก็สิได้กินผักขม
อืม
อืม
ลงมาหาตาม
มันบ่ได้กินทุกยามเด้
นั่นแหละ
มันบ่ได้มีตลอดติ
บ่ ถ้าอยากให้มีตลอดกะ
อืม
ไปปลูกเอา
ต้องปลูกแล้วก็ไถแล้วก็ปลูกเอา
โอ้ต้องไถแล้วก็
อืม
อันนี้เป็นนานาของเขาอัน
ปลูกเอง พู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะทางพู้นน่ะดกดกไปป้า
รู้บ่ว่าผักขมนี่
ฮะ
มันกิโลเท่าใด
เออ
กิโลเท่าใด
สิบขีดเหรอ
โอ้กิโลละสิบขีดเพิ่นว่า
เดี๋ยวคนก็สงสัยอยู่ได้บางคนบ่เคยขายคนสิบอก
โอ้ <laughs>
เจ้าว่าสิบขีดคนก็เลยเบิดคำสิว่า
นี่เห็นบ่
อืม อุ้ยงามงาม
เออ
แต่มันมี
ใส่ใส่เจ้เบิ่งดูน่ะ
แต่มันมีหนาม
ยายลองบอกให้เก็บมาขายโอ้ย
คันคนต่างถิ่นเพิ่นว่าโอ้ยพากันกินผักมีหนามเนาะเพิ่นว่า
อืม
อืม
รู้บ่ครับอันไหนที่มันอันตรายที่สุดนั่นคืออร่อยที่สุดครับ
แซ่บเด้ อ
อันที่อันตรายที่สุดคืออันที่อร่อยที่สุดแม่นบ่
ยกเว้นรถรถ อั่นสิบล้อกับ ปืนพก
<laughs> โอ้มื้อนี้เป็นแอดมินสองช่องเลยเด้อค่ะเด้อ
เว้าไปนำพากย์ให้ป้าถอนนำ
ฝากให้ป้าถอนนำพู้นน่ะ
อืม
อืมป้าถอนก็กำลังเก็บนะคะ
เดี๋ยวพอกินได้หมดคำ
อืม
ต้องเปล่าเอามันสิมืดหา
สิ
เออ
โมงแรงแล้ว
มืดก่อน
หาโมงแลงแล้วผีสิหลอกติ
ยามหนาวผีหลายได้บ้าน
ว้าย
หลาย
อย่ามาหลอกลูกหลอกหลานนะมาหากินนะ
หากินเด้อบ่ได้มา
เอาคือว่ามีผักหนามนำบ่ป้า
ผักกูด
เออผักกูด
กูดผักกูด
ไปเบิ่งบ่
อยู่ไสอยู่ไกลอยู่บ่
อยู่ละห่วยฮะนี่
อ๋อ
ผักกูด
ผักกูดก็มี
มันจันดันดินลงถมบ่เลยบ่
เราต้องใช้ ความพยายามในการ
พู้นน่ะ
ตัดผักกูด
มีความพยายามในการตัดผักนำว่ะ
แม่น บรรจงเดะ
โอ้
ตัดบ่ถูกหม้องบ่ขาดเดะ
<laughs> ตัดบ่ถูกหม้องบ่ขาด
แม่น ลองเบิ่งโลดบ่เชื่อ
อืมเอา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 ตูดแหน่เด้อ
เอาก็มาถ่ายแต่ตูดกัน
โอ้เจ้าก็หันมาเนาะ
เจ้าก็ไปทางนั้นติล่ะ ก็ย้าย
อันนี้ค่ะ อันนี้เขาเอิ้นผักขมที่บ่มีหนามนะนี่
แม่นแม่นนี่
ใช่
แต่มันบ่แสบซ้ำผักขมค่ะได้นี่
ดิ อันนี้นี่
มันก็สิใบมันก็สิต่างกันเนาะ
อืม
ต่างกัน
จ้ะ
อันน้ำกับอันไม่น้ำนะนี่
อืม
ค่ะ
ถ้าน้ำนี่สิมี
แต่ว่าอันน้ำที่แสบกว่า
อันน้ำสิแซ่บกว่า
สิมีอันวิตามินหลายกว่า
วิตามินหยังค่ะ
เอ บี ซี แหละ
<laughs> วิตามิน เอ บี ซี ก็มีแต่เดี๋ยวนี้ โอ้
วิตามิน A ถึง Z หมด
โอ้ยอ่อน
นี่ยัง
ลองน้ำ
โอ้ย
ลองน้ำออกอีกแล้ว
บ่ได้ง่ายลองมาไว้ทางหน้าไปดิ จึงสิพ้นกล้อง
ใหญ่ลองไปเองนะ
อันนี้คือก็สิปลูกอย่างที่นี่ปลูกผักกาดมั้ง
วันนี้ป้าถอนกับพี่หมกฮวก Channel นะคะ ก็มาเก็บผักหมหรือว่าผักขมนะคะ ภาษาอีสานเท่ากับผักหมเลยเนาะ
ผักหมผักหมผักหมเหี่ยนนะ
ผักหมเหียน
คือแพรวพราวล่ะ
มาเบิ่งผักกูดเด้อ
อุ้ยไปเบิ่งผักกูดค่ะ
โอ้ยเพิ่นปูยันดินลงไก่โหด
โอ้
คุณอ่ะ
มันเลิกกับบ่แววแล้วป่ะ
ห่วย
นี่ดินี่ดินี่ดิ
โอ้มันเป็นห่วยตัวนี้นะ
อันนี้เขาเรียกห้วยประสาน
ห้วยประสาท
อุ้ยน้ำคือเป็นตะเลนแท้น่ะ
โอ้คืองามแท้
เออกันนี่ล่ะ
อุ้ยสวยบักคักเลยค่ะ
ตกแรกก็ซิมาสอนนี่เลยน้องแพรว
ลงไปค่ะ ลงไปค่ะ
ลงไปค่ะลงไปค่ะ
สอนปูสอนป่า
ไปมาแล้วก็ลงมาถึง
มาได้
อุ้ยเจ๊
ระวังลมเด้อ
คือสวยแท้ป้าจะได้ใส่เกือบมันเลนมาได้เนาะ
นี่นี่ครับบดจังสี่กินได้นี่แม่นบ่ป่า
นี่ใส่
เบิ่งเอานะ
มันยาว
นี่
นี่นี่
ต้องเอาแบบป้านั่นน่ะ
โอ้เอาแบบน้ำป้าบ่เดี๋ยวกู
ใช้ป้าโชว์แน่จ้ะนั่นน่ะเห็นบ่ป้าเพิ่นเอาแล้วข้างนั้นนั่น
สวย เออนั่นแหละ
สวยงามมากๆโอ้นั่นเด้โอ้ยจะเป็นบานคือเจ้าของเนาะ <laughs> ป้าเจ๊ลงเรียนน้ำไหมเจ๊
เดี๋ยวสิลงกันบ่ต้องบอก
อืมคืองามแท้
เป็นหวยเป็นน้องดีเนาะ
แมนสิลงได้จังไดล่ะบัดนี้เอา
มีปลา มีป่านำเด้
นี่ป่าน้ำบ่
มันโอเคเจ้าข้ามห่วยไปได้เด้อ
นั่นแล้วเราใส่เกือบอันนี้มาไหม
หัวดอก
โอ้เอาใส่เกือบลุยน้ำเสย
ลงมาอยู่บ่
ได้ปูด้วย
ฮะ
อืมปูขี้เหล็ก
แต่ว่าตายแล้วสมพรบ่แลนหนี
ไปทางไหนโอ้
ปูขี้เหล็ก
ไปน้ำไปน้ำ
ทั้งขาตรง